สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมมอสวัชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวิธีปรับสุขภาพจิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับถ้าคุณนำเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้อะผมคิดว่าน่าจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเบาสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกดีมากขึ้นนะครับมาเริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยนะครับสิ่งที่มันทำให้สุขภาพจิตของคุณย่ำแย่หรือแบบคุณจิตตกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่คุณเสพข่าวดราม่านะครับข่าวต่างๆที่มันเป็นในแง่ลบอะที่เขาขายได้เยอะๆนะครับคุณอาจจะเสพไอ้ moment ตรงนั้นเยอะไปแล้วมันทำให้สุขภาพจิตของคุณย่ำแย่หรือแบบคุณไปอินกับมันมากมันถ้าออกไม่ได้จากตรงนั้นมันก็จะทำให้เรา fail เหมือนกันนะครับถ้าแบบไปอินไปอะไรกับมันมากอะนะครับฉะนั้นแล้วการที่เราเลิกเสพเรื่องดราม่าเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเพิ่มอะไรให้ชีวิตเราหนักมากขึ้นอะนะครับมันแล้วก็มันอาจจะทำให้แบบชีวิตเราเบาสบายเลือกเสพแต่สิ่งที่มันทำให้ ชีวิตของคุณดีหรือแบบสิ่งที่มันจรรโลงใจอ่ะอย่างเช่นพอดแคสต์หรือคลิปตลกตลกอะไรก็ได้ถ้าแบบคุณรู้สึก down คุณรู้สึก จิตตกหรือแบบรู้สึกย่ำแย่ก็ อาจจะต้องแบบเลิกเสพเรื่องดราม่าหรือแบบ fade ตัวออกจากโซเชียลบ้างนะเพราะว่ามันจะเป็นการพักจิตพักใจตัวเองไปด้วย นะครับผม ข้อต่อมาเลยก็คือคุณอย่ารู้สึกผิดนะว่าถ้าแบบคุณไม่ไหวจริงๆอ่ะคุณอย่ารู้สึกผิดกับการพัก นะครับพักบ้างไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปรีบตามคนอื่นนะครับเอาเวลาเป็นของตัวเองอ่ะ นะครับคุณตั้งสเกลให้กับตัวเองตั้ง time ตั้งอะไรต่างๆให้กับตัวเองไม่ต้องไปรีบเหมือนคนอื่น นะครับแล้วก็ ไม่ต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นถ้าตัวเองรู้สึกไม่ไหวถ้าแบบมันเหนื่อยมันหนักแล้วก็ปล่อยให้แบบตัวเองได้พักบ้างพักกายพักจิตพักใจ นะครับเพราะมันหนักหักโหมเกินไป มันก็ย่ำแย่เหมือนกันนะถ้าแบบ คุณภาพชีวิตของคุณเนาะถ้าหักโหมตัวเองจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นการ นอนไม่พอหรือแบบพักน้อย หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ คุณหนักจนเกินไปคุณทำให้ตัวเองหนักเกินไปอ่ะนะครับลองไปปล่อยลองอภัยลอง ไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าแบบเราอยากจะพัก นะครับผมมีวินัยโอเคคุณก็เข้าใจนะว่าคนมีวินัยเขาจะเคร่งในเรื่องมีวินัยแต่ถ้า บางอย่างอ่ะมันก็ต้องสามารถยืดหยุ่นหรือแบบปรับให้มันแบบ สมดุลกับชีวิตของคุณได้มากที่สุดอ่ะเรามีแรงบันดาลใจโอ้เห็นคนอื่นมีวินัยก็อยากทำตามอย่าไปเอาตามคนอื่นมากนะครับเอาตามใจเอาตามความคิดเอาตามเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาตามมาตรฐาน standard ของตัวเองที่ตั้งขึ้นมาเอาตามนั้นดีกว่า นะครับผม ข้อต่อมาเลยก็คือ เลิกเอาความคาดหวังของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานชีวิตคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนพี่น้องแฟนอะไรต่างๆที่เขาคาดหวังในตัวเราอยากให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้หรืออะไรแบบนั้นนะครับ บางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่ได้แบบ เราไม่ได้แบบรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือแบบไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นจริงมันก็เหนื่อยเหมือนฝืนตัวเองด้วยแหละ นะครับฉะนั้นแล้ว ผมจึงบอกว่าการที่เรามี standard มีฐานเป็นของตนเองมีเป้าหมายมีความคิดอะไรต่างๆคิดเองอ่ะคิดเองทำเองอ่ะ นะครับอันนี้แหละมันจะมันมีความสุขมันตอบโจทย์มากกว่า นะครับผม ฉะนั้นแล้วก็ต้อง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนว่า เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เราต้องการอ่ะเราต้องการอะไร นะครับแล้วเรามีวิธีการที่จะดำเนินชีวิตตัวเองให้มันไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนะครับนี่มันเป็นการที่เราตั้งเป้าแล้วแบบ ฝึกหาวิธีการฝึกคิดด้วยตนเองฝึกลงมือทำอะไรต่างๆนะครับผมนี่แหละมันจะทำให้เราสำเร็จแล้วฐานมันมั่นคงในระยะยาวฐานมันแข็งแกร่งอ่ะเพราะว่าเราเริ่มด้วยการที่แบบเราชอบเรารักในสิ่งนั้นจริงๆนะครับไม่ได้ไปฝืนจนแบบ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยอ่ะมันก็ไม่โอเค นะครับผม ข้อต่อมาเลยก็คือ เลิกโทษทุกสิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายนอกหรือแม้แต่ตัวเองอ่ะ นะครับมันมีสิ่งที่คุมได้คุมไม่ได้มันมีอยู่แล้วแต่ดีที่สุดก็คือถ้ามันผิดพลาดหรือมันไม่สำเร็จหรือ มันไม่เป็นตามที่เราหวังหรือตามที่เราตั้งใจก็ไม่ต้องไปโทษ นะครับไม่ต้องไปโทษสิ่งนู้นสิ่งนี้หรือแม้แต่โทษตัวเองว่าเราไม่เก่งพอไม่เจ๋งพออะไรไม่ต้อง นะครับดีที่สุดก็คือเข้าใจมัน เข้าใจยอมรับแล้วก็ พัฒนาตนเองดีขึ้นดีขึ้นหนีไม่พ้นการพัฒนาตนเองหนีไม่พ้นการปรับปรุงตัวเองนะครับถ้าไม่ทำสิ่งเหล่านี้มันก็จะอยู่ย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ก้าวไปไหนนะครับฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องกล้าที่จะ แลกถ้ามันต้องแลกอะนะครับไม่ว่าจะ แรงกายแรงใจของคุณอะถ้าอยากจะ up skill up ความเก่งของคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะทุกๆอย่างเลยคุณก็ต้องทุ่มเทเวลาให้กับมันณจุดๆนั้น นะครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับชีวิตมันจะดีขึ้นมากนะถ้าคุณหยุด เวลาให้กับตัวเองมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ไปดูแลความรู้สึกของตัวเองอ่ะไม่ต้องไปดู คนทั้งโลกว่าเขาทำอะไร นะครับมาดูตัวเองก่อนว่าคุณทำอะไร แล้วมัน คุณที่ทำอยู่ณปัจจุบันมันอยากจะสำเร็จมันอยากจะ เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมในอนาคตข้างหน้าดูปัจจุบันก่อนดูนิสัยของตัวเองก่อนณปัจจุบันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันนะครับผมมอส เวชลากรขอบคุณครับ